สบายดีเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำาวิธีการในการลบไฟขยะออกจากคอมพิวเตอร์เนาะ <Wow. S 1> จะเป็น Windows 7 Windows 8หรือว่า Windows 10ก็สามารถลบพร้อมๆกันได้เด้อซึ่งหลายคนก็ใส่คอมพิวเตอร์คนที่ยังโบทันโฮก็สามารถเหตดไปพร้อมๆกันได้เนาะซึ่งวิธีที่หนึ่งก็ ให้ทานเข้าไปหาคำว่าลันกันเนาะพิมพ์ R u n แล้วก็กด enter ไปแล้วก็หนึ่งก็ให้พิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นเทมที e m p แล้วก็เปอร์เซ็นกด enter ไปเลยหลังจากนั้นมันก็จะขามานี ให้ให้ทานเลือกเมดแล้วก็ลบดีล t ทเลยเนาะถ้าบางคนบบเคยลบก็จะมีหลายเนาะแต่อันนี้ข้าพเจ้าลบตลอดมันเลยมีน้อย,ยแล้วก็ไปวิธีที่หนึ่งต่อไปวิธีที่สองก็กดไปคือเก่าเนาะไปลั่นแล้วก็พิมพ์คำว่าเทมรอบนี้จะโบมีเปอร์เซ็นเด์ะ ท่กดอินเตอร์ไปแล้วก็เลือกมดกดดี e t e ไปเลยบางอันมันจะหลบมาได้ก็ยามนเนาะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เฮามันยังใส่งานอยู่มันก็เลยหลบมาได้ก็กดออกไปเลยไปสำหรับขั้นตอนที่3ก็ให้ทานเข้าไปดีดพีซีแล้วก็ไปที่ซอง C, ซีซองวินโดเนาะแล้วก็กดเข้าไปเลยแล้ว ก็ไปกดกปุ่ม Windows แล้วเลือกคำ่า Perfect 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 นี่เนาะตัวนี้หลังจากเห็นแล้วก็ Double Click เข้าไปเลยกด Enter หลังจากเข้ามาในเห็นแบบนี้แล้วก็เลือกหมดลบที้มเลยเนาะเพราะมันเป็นไฟขยะ แล้วก็กดออกเลยสำหรับตัวที่4ก็กดเข้าคือเก่าเนาะดีสพีซีน,นี่แล้วก็คลิกขวามาในคลิกขวาแล้วก็ไปพาร์ตี้พาร์ตี้ก็ท้าจะเห็นนี่เนาะนดสีสขินอัพกดเข้าเลยหลังจากนั้นเราทามันโหลดแป๊บหนึง่ง ถ้าคนทบีบอกเคยหลบมันมันก็จะใช้เวลานดนเนาะอยู่นี่สำหรับขั้นตอนนี้ตอนมันหลดนี่ครับพระเจ้ากจ็จะขอตัดออกไปตอนที่มันแล้วเลยเนาะโอเคหลังจากทีแล้วแล้วก็เลือกมาติ๊กเอาหมดเลยเนติ๊กแล้วก็โอเคแล้วกดดีลีทไปเลย หลังจากนั้นก็รอให้ให้มันลบบางคนที่บม่เคยลบมันก็จะใช้เวลานาน,านเนาะใช้เวลานาน,าน,นหนึ่งเพราะว่าไฟมันอยู่ซองวินโดว์มันหลายเนาะเฟ้ยขยะ โอเคหลังจากมันลบแล้วก็ไปขั้นตอนสุดท้ายกันเลยเนาะขั้นตอนสุดท้ายก็ให้ทานไปที่บนค้นหาเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า control control panel เนะ<อ>าะถเห็นถ้าจะเห็นขึ้นมานนี้ก็กดเข้าไปเลยก็ให้ทานไปซอกหาคำที่ว่า internet option เนาะ ซึ่งอยู่นี้แล้วกดับเบิ e c l i c เข้าไปหลังจากทานที่เข้ามานานนี้แล้วถ้าไพ่บบเคยเข้ามันก็จะไม่ได้หมายิ๊กเนาะอยู่นี่ก็ให้เรากดหมายติ๊กเข้าไปเลยหลังจากนั้นก็กดที่ delete ตัวนี้คนที่เข้ามาใหม่มันก็จะบไ่ได้หมายิ๊กเนาะก็ให้ทุกคนหมายิ๊กคือข่าวพเจ้าเลยหมายิ๊กหมดแล้วกด delete ออกไป กด e กด e r p r i s e โ okay. อเคหลังจากนั้นมันก็จะลบมาเลยสำนีก็แล้วเนาะหาวิธีในการลบไฟขยะออกจากคอมพิวเตอร์เอาเสรงมมันก็จะลบไฟขยะออกจากคอมเฮาบ่ลหลายก็น่อยเนาะจะเห็นให้คอมเฮาไวขึ้นนหนหนึ่งถ้าภัยถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คราบอาจาไย์ดนอ เพื่อจะมีกำลังใจฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคขอขอบใจ